สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับพวกเราวลชชนะครับ
Yeah.
ใช่แล้วครับผม
นานๆทีจะขุดบ๊วยกลับมาถ่ายกับพวกเราได้
<laughs>
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวนี้หายห่างหายวันนี้มาทำอะไรกันครับพี่นัทครับเห็นว่าเป็นวันสำคัญของคุณเลยดิวันนี้วันแบบเพลงสำคัญของคุณเลย
อ่าวันนี้ โห จริงๆมากครับวันที่29เดือน10วันนี้นะฮะเป็นวันสำคัญกับผมอย่างยิ่งเลย
เฮ้ย
คุณอาจจะงงว่าวันสำคัญอะไรไม่ใช่วันเกิดนะฮะไม่ใช่วันครบรอบอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่มันคือฤกษ์งามยามดี
เออ ที่
ที่
ซึ่งมี <laughs> โอ้ยกูไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรคือจะบอกว่าเราได้ดูน้องคนนี้เป็นนางเอก MV สมใจเราสักทีนั่นก็คือภัทรนลินเหมือนฤทธิ์นะครับผม
โอ้
Yeah.
ผมโอ้ยนานๆที
ชื่อเต็มมากชื่อเต็มมาก
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะถามว่าทำไม
เก่ง
MV ของน้องๆรุ่นสองที่แบบออกมากันก่อนหน้านี้หลายๆคนทำไมเราไม่ทำ
อ๋อตอบให้เลยตรงเนี้ยไม่ว่าง
<laughs>
ว่าแต่มันคือเพลงอะไรครับพี่นัทครับ
มันคือเพลงที่น้องได้ไปร่วมงานกับวงอะไรวะ
methane
methane
อ่าใช่ชื่อเพลงว่าถ้าเธอไม่เข้ามานะครับ
ใช่
ก็คือเพลงออกปุ๊บก็คือทำเลย
ใช่เพลงออกวันเนี้ยตอน6 โมงอ่ะ
ซึ่งปกติเราไม่ทำคลิปด่วนขนาดนี้คือต้องรีบทำเพราะว่าพี่นัทจะโดนน้องนายงอนอยู่ตรงนี้
ก็ไปเฉลยซะด้วย
อันนี้จะเรียกว่ามาถ่ายบาปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ง้อนะคะ
เย่มาก นะงั้นเดี๋ยวเราไปดู MV กันเลยแล้วกันเนาะ
อืม
เต้นปุกกี้เลยเหรอ
เออ
อืม แม่ง feel good สัตว์
MV จบแล้วเป็นยังไงกันบ้างฮะ
มันดูเหมือนไม่ค่อยเห็น MV แนวนี้ปะแบบหมายถึงว่า
ที่ไม่ได้เจาะคนแสดงถูกไหม
เออที่แบบเน้นแต่ถ่ายไกลๆแบบซีนพระนางก็คือเห็นไกลๆไปเลย
อืม
ก็ยังไงดีอะคือเพลงอะมันก็ดูเศร้านะเว้ยมันดูเศร้ามากแต่ก็คือเหมือนก็ใช้เวลาปูมาค่อนข้างเยอะอยู่ก็แบบครึ่งเพลงได้ แล้วก็อะเป็นเริ่มเป็น flashback ใช่ไหมแล้วเป็นผู้ชายเออเป็นพระเอกยืนอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่ะคือแค่เสียดายแบบว่าพอแบบว่าเหมือน
อืม เนาะ
ครึ่งแรกที่ซีนมันมีแบบอะมีความแบบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบพอมันอยู่ไกลๆอะแล้วกูรู้สึกว่ามันห่างไกล
อ่า
มากๆอะแบบเหมือนไม่ได้ feeling เข้าไปอินกับ
อ่าอ่าอ่า
กับเพลงอะเพราะว่าเหมือนแบบถ้าสมมติว่าเราไปดูแบบเพลงอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
เออซี
โคซามโคซามใช่ไหมจังหวะแบบถ่ายรูปกันคู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเดินจูงมือกันหรือเล่นอะ
เออ ใช่
หลังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แค่รู้สึกว่าพอมันไกลอะเราก็เลยเหมือนตัวอะยังเข้าไปไม่ถึง
อ่ะ ห่าง
ยังเข้าไปไม่ได้สัมผัสถึงอารมณ์ว่าอ๋อ กำลังรักกันอยู่กำลังชอบกันอยู่กำลังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ก็หรือว่าเพราะว่าแบบเนื้อเพลงอะมันคือเหมือน feel แบบ
อย่าระลึกความหลังเนี่ย
เป็น ขั้นเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเออก็ให้มันดูแบบไกลๆดูแบบก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้มีความสำคัญอะสำหรับแบบคนที่มาขั้นเวลานึกออกปะคือเราไม่รู้ว่าแบบเขาตีความหมายด้วยแบบนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ่า เพราะตอนแรกกับผมอะเดาถ้าตอนแรกไม่มีมาเฉลยว่าเอ้ยไม่มีมาบอกอีกทีว่าเป็นตัวผู้ชายอะที่แบบเป็นคนที่นึกถึงอะมันมีบอกตอนแรกใช่ไหมว่าผู้ชายเดินไปยืนคนเดียวช็อตที่มันยืนคนเดียว
อืม อืม
อืม
เออแต่คือถ้าเกิดมันไม่เอาช็อตนั้นไอ้ช็อตที่แบบมีตัวมันคนเดียวอะอยู่ข้างหลังอะแล้วเป็นช็อตที่แบบเป็นน้องนายกับพระเอก MV เล่นกันตลอดจนจบเพลงอะผมยังผมยังคิดว่าไอ้เชี่ยหรือมันแทนสายตาคนดูว่าเราเป็นตัวคนที่แบบอยู่ข้างนอกวะเราคืออดีตของเขาวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่พอมันเป็นพระเอก MV มายืนแล้วระลึกความหลังมี flashback ที่แบบเล่นอยู่รอบๆเนี่ยมันก็เลยแบบอ๋อโอเคพูดถึงมึงเลย
ไม่แล้วคือพอแบบเนื้อเพลงประโยคแรกอะมันคือแบบถ้ายังลืมเขาไม่ได้แล้วมาโกหกโกหกฉันทำไมอะก็คือแม่งก็คือแบบเห็นภาพหมดแล้วนะ <laughs> ใช่ป่ะแบบ10
เออ
วิแรกก็คืออะเอ๊ะรู้แล้วแหละว่าภาพมันน่าจะเป็น feeling ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่อันเนี้ยที่คิดนะคือ MV เนี้ยมันคือเหมือนบ่งบอกความรู้สึกของพระเอก MV อันเนี้ยว่าเออในความสัมพันธ์นั้นอะกูมองย้อนกลับไปอะกูมันก็คือคนคนขั้นเวลาที่อยู่ข้างนอกอะไม่ได้อยู่อะไรเลยตรงนั้นเลยอะเหมือนอยู่ไกลๆอะ
เออ อืม
เออแล้วก็คอยนึกถึง ภาพที่เคยแบบมีกันอะแบบอะไรวะที่มันพูด เฮียรอยยิ้มนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบสัตว์โคตร feel good เลยว่ะที่อะไรอย่างเงี้ย เออมันแบบ มันก็ทำให้นึกย้อนกลับไปว่าเออตอนนั้นแม่งก็ดีนะเออแม่ง feel good ดีแม่งมีความสุขชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อืม
แต่สุดท้ายอะเราแม่งก็คนขั้นเวลาที่แบบก็ต้องกลับมาอยู่จุดเนี้ยที่เรารู้สึกแม่งอยู่คนเดียวอันนี้ที่คิดนะอันนี้ที่คิดนะแล้วรู้สึกว่าเออถ้าอันนี้มันก็เป็น
อืม
MV ที่แบบว่ามันก็ใหม่อ่ะเพราะว่าเราไม่เคยเห็น
อืม
อืมไม่ค่อยมีเลยมั้งคือครับถ้าแบบสมมติว่าใครเห็นว่าแบบมันมีเพลงแนวแนวเนี้ยแบบลองแบบแปะลิงก์มาให้เผื่ออยาก
ไม่ค่อย เออ แปะไว้ให้ดู
เออแปะลิงก์มาให้ดูหน่อย
กับอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมัน feeling มันถ่ายเหมือนกันไหม
มันก็มีนะเอออะไรอย่างเงี้ย
เออแบบเขามี ref มาจากอันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่อันนี้เราก็ตีความด้วยการที่เราดู
ว่าแบบอย่างนี้
MV อะเนาะว่าแบบเพลงมันพูดมาอย่างนี้แล้วเราจะรู้สึกยังไงเรารู้สึกแบบไปตามที่เขาจะสื่อไหมหรือว่าตีไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่ะ
เออ
อืมแต่สถานที่อ่ะไม่รู้ว่าคือในกรุงเทพป่ะแต่คิดว่าในกรุงเทพคิดว่าน่า
อ่ะ
คิดว่าในกรุงเทพน่าจะไม่
จะเป็น แบบ หนองบอนป่ะไม่แน่ใจ
ไอย
อืม
เห็นมันเออเป็ดอยู่ไกลๆอ่ะแต่มันไม่ใช่สวนลุมแน่นอนสวนลุม
อืมไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ใช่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 
เออคือแบบสวนหลวง
หลวงรอเก้าใช่ปะ
หรือเปล่าสวนหลวงบึงหนองบอนอะไรโซนๆนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไปได้นะแต่ต้องดูข้างหลังอะจำไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน
มันไม่เห็นนะดิ เมืองมันมีอยู่สองฉากเองอะคือฉากที่อยู่ตรงน้ำฉากอยู่ตรงน้ำไม่มี
ไม่ใช่คือเขา มันจะขึ้นเครดิตไงแต่เราไม่ได้อ่านหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีตอน
ไม่มีไม่มีเครดิตไม่มี
ไม่มีหรอ
ตอนจบเพลงไม่มีเออมีแค่แบบว่านักแสดงโปรดิวเซอร์ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อื
อืม
เพราะว่าดูแล้วก็จะหาเหมือนกันสถานที่
ม ใช่ตอนแรกอะที่ดูอันนั้นแหละก็จะหาแหละว่าไอ้ที่มันตัวเล็กๆอะเลยแบบมองไม่ค่อยเห็น
ว่าได้ถ่ายที่ไหน
อืม
เพราะว่าเหมือนมีอยู่ฉากสามฉากเองว่าฉากริมน้ำฉากตรงแบบทางเดินแล้วก็ฉากที่ต้นไม้ถ่ายรูป
ใช่ ฉากทางเดินฉากต้นไม้เออ
แค่นั้นเองแล้วก็วนไปวนมา
ใช่ ก็เหมือนภาพจำอะแล้วก็อันเนี้ยเป็นท่อนที่แบบชอบเนื้อร้องนะแบบหนึ่งนะ ขอเปิดก่อนมันมีอยู่ท่อนหนึ่งที่แบบชอบมากเลยอะฉันก็คงทำไม่ได้ที่จะวิ่งหนีเธอไป
เออ
เออ
จะวิ่งหนีใครหรือเปล่า
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
เฮ้ย
แค่รู้สึกว่าชอบแค่รู้สึกว่าชอบเฉยๆเออ
เฮ้ย อ่ะ
โอเค
อ่ะบวยเมื่อกี้จะพูดอะไร
ถามจะถามบ๊วยแบบเฮ้ยบ๊วยรู้แล้วเป็นยังไงผมว่าบ๊วยติดเรื่องตัวอักษรแน่เลยว่ะสระวรรณยุกต์อะ
ไม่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 ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นแต่แค่รู้สึกว่าเออเหมือนจะเห็นแวบๆก่อนที่จะ
ไม่ติดนะ
เริ่มอัดคลิป
อ่ะ
ก็เลยแวะแวะไปแวะไปส่องดูก็เห็นว่าเอ๊ะมันรูปรูปปก MV มันเป็นที่ใส่ชุดเดทไม่ใช่เหรอวะแล้วซีนชุดเดทมันหายไปไหนหมดวะ
ก็ใช่ไงนี่ก็คือสิ่งที่คิดเหมือนกันแต่ว่าก็
ใช่เพราะว่ารูปรูปโปรโมทรูปโปรโมทก็ชุดเดทด้วยก็คิดนึกนึกว่าน่าจะมีซีนแบบนี้อะไรอย่างงี้
ไม่ได้ไปตั้งคำถาม ใช่รูปโปรโมทชุดเดรส แล้วก็ชุดที่มันอยู่ในหน้าปกพวกสตรีมมิ่งทั้งหลายเป็นชุดอันนี้
ใช่แล้วมันเออมันมันมันเป็นรูปที่มันเป็นรูปที่สวยมากเลยด้วยนะ
เออว่ะ พระเอก
อืม
ใช่
ที่ใส่เสื้อดำด้วยใช่ไหม
นึกนึกนึกว่าจะนึกว่าจะได้ถ่ายมาเป็น MV ด้วยแต่ว่าไม่มีก็เลยไม่
อืม
เสียดาย
ได้ไอ้นี่
เสียดายเสียดาย
แต่การออกแบบสแต่การออกแบบของหน้าตาของวิดีโอก็ให้ของ MV ก็ดีอยู่แล้วประมาณนี้
เสียดายเสียดายใช่ส่วนเรื่องของดนตรีมันก็คือแบบแต่ทำให้นึกถึงมันมีกลิ่น Three Man Down ปะวะแค่แบบรู้สึกไปเอง
อืม
มี
หรือว่า
มีสำหรับผมมี
เออ รู้สึกว่าเปิดมาแล้วเออกลิ่นเพลงมันแบบออกแนว Three Man Down หน่อยอะไรเงี้ยเออ
อืม
เพลงนี้ก็น่าจะติด top chart ของปีนี้
เฮ้ยอันนี้คุณมัน
เรียกว่า
ไม่ติดใน list ของผมติดใน
ไปสุดทาง
อ่า
list ของผม
โอเค
อ๋อ
เออ
เรียกว่าเป็นนี่ก็
ก็คือดูYouTube ซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้กับวง Methane ด้วยนะฮะ ถือว่าผลิตผลงานออกมาได้ดีแล้วเพลงใหม่
ใช่ครับ ใช่
เป็นเพลงที่ฟังง่ายนะเป็นเพลงที่ฟังง่ายดนตรีน่าจะถูกใจแบบวัยรุ่นวัยรุ่นตอนปลายอย่างพวกเราอ่ะ
ใช่ อืม
ใช่
อืม
เออคือแบบมันเป็นดนตรีที่แบบผมว่าผมบ๊วยพี่นัทพี่โบ๊ทน่าจะแบบโตโตมากับดนตรีประมาณเนี้ย
ใช
ใช่แล้วมันยังไม่ได้ห่นีมันยังไม่ได้หนีของที่เราโตมาแล้วมันก็ยังมีแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นแบบยุคเนี้ยเพิ่มเข้าไปด้วย
อืม อืม
อืม
มันจะแบบมีความแบบฟังง่ายเนื้อเพลงก็คิดว่าโดนใจวัยโจหลายๆคน
อืม
เพลงเศร้ามันเข้าถึงง่ายครับผม
เออ อืม
เออ
จิโกะอกหักยังไม่ตายทุกคน
<laughs>
<laughs>
เออ
คือนี่กำลังพยายามหาประวัติอยู่ประวัติ
ปอดวง
อ๋อ
คือรู้สึกว่าคลิปคือรู้สึกว่าคลิปมันสั้น
เออ
<laughs> ก็เลยแบบ
นางหาประวัติกัน
กำลังพยายามแบบพยายามนั่งงานอยู่
ตั้งแต่
คือเหมือน Methane อ่ะประกวดฮอตเวฟมา
อ่า
แล้วเหมือนก็ยังเหมือนแบบเหมือนเดินสายประกวดไปเรื่อยๆอันนี้ไม่รู้ว่าถูกผิดนะคือเหมือนแบบเหมือนอ่านจากหลายๆท่อนแล้วมาประกอบกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประกวดฮอตเวฟปี60เห็นมันมีอยู่โพสต์หนึ่ง
โควิดพอดีปะวะ60
ที่เพจสนุกลงไว้
อุ้ย
ทำเพจสนุก
หกศูนย์หกศูนย์หกศูนย์ไม่ใช่โควิด60ไม่ใช่โควิดนะ60ไกลโพดเลยนะ
มันทำเพจสนุก คือ Methane อ่ะเป็นวงที่ประกอบด้วยคนสี่คนแต่ตอนนี้มีกี่คนอ๋อตอนนี้ก็
ก็สี่คน
คือมีสี่คน
ก็สี่ไงก็ยังสี่คนเหมือนเดิม
มีเคลเวอร์เป็นหัวหน้าวงมือกีตาร์เอ๊ะไม่มีผู้หญิงด้วยอ่ะแล้วอันปัจจุบันไม่เห็นมีผู้หญิงเลย
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกในตำแหน่งอื่นๆหรือเปล่า
เออคือเหมือนประกวดเหมือนชนะฮอตเวฟปีหกน่าจะหกหกศูนย์นะมั้งแล้วก็เหมือนหลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอไป search ในวิกิดิอ้าวไอ้เหี้ย กู search ในวิกิกูเจออะไรรู้ป่ะเออเป็นธาตุ methane อ่ะไม่ใช่วงมี
ว่าแล้ว
มันคือก๊าซ methane
ว่าแล้ว
มันคือธาตุอ่ะ
ที่ ปล่อยออกไปแล้วกลายเป็นก๊าซเรือนกระจก
เอออ่าเจอแล้ว มีเดนต้องเข้าแบบไทยป๊อป T-Pop Wiki อ๋อแล้วมีนักร้องหญิงมีผู้หญิงด้วยแต่เหมือนเป็น former ไปแล้วผู้หญิงที่ชื่อหญิง
อืม
ก็คือตอนเนี้ยคือมีสี่คนก็คือมีเคลเวอร์มีบอสมีแมทธิวมีทันเออเออแล้วก็ออกเพลงมาเยอะอยู่นะเป็น
อ่ะ อ่ะ
digital single มี Overheat ตั้งออกมาตั้งแต่2015อยู่คือเจ็บ 2016เสียง2018
โอ้
Get Out 2018อยู่คือเจ็บเอาทำไมมัน2019 Light 2020 Another 2021แล้วก็มีอีกประมาณ3-4เพลงจนมาถึงดีแล้ว2024วงเดียวกันปะวะวงเดียวกันสิ ก็คือชนะอ๋อชนะ Hot Wave ปี2017ก็คือก่อนโควิดแล้วก็ตอนเนี้ยเหมือนย้ายมาอยู่
เดี๋ยวนะ
Methane อ่ะเหมือนเคยอยู่จีนแลบ
โอ้เคยอยู่จีนแลบเลยเหรอ
อืม
เออแต่ไม่รู้ช่วงปีนะเพราะว่าในเว็บมันไม่ได้บอกปี แล้วก็ตอนเนี้ยมีมาอยู่ Circle Music ซึ่ง Circle Music อ่ะคือค่ายที่ดูแลโดยคนวง
อืม
Clash
อ่า
อื ม
อืมแต่คิดว่าเหมือนกับเหมือนในเนี้ยเหมือนมันเขียนแบบประมาณในเว็บมันเขียนว่าเหมือนเป็นวงที่ผ่านการคัดเลือกรายการเฟ้นหาวงดนตรี Circle Band Competition Presented by Sing Corporation จนได้มาเป็นศิลปินในสังกัด
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมือนหลังจากออกจากจีนแลบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงแบบไปค้นหาตัวเอง และแล้วก็คงอาจจะเดินสายประกวดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วก็เนี่ยเออก็เลยอ่ะ
แสดงว่าอยู่มานานมากเลยนะ
ใช่
คลิปนี้ก็ต้องชมน้องนายด้วยนะฮะได้มีโอกาสไปเล่น MV แหมเรามารีไอ MV เขาเราไม่พูดถึงเขาได้อย่างไรล่ะ
เออโอเคคือว่าเออใน
เออ
part ของวงอ่ะก็คือข้อมูลประมาณนี้คือถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเกี่ยวกับวงนี้หรือแบบเป็นแฟนคลับวงเนี้ยก็พิมพ์มาเล่าให้ฟังได้เพราะว่า
ใช่ ก็แปะมาได้ว่าแบบมีคลิปเล่นสดของเขาที่เคยไปดูใด
ก็คือ search เอออันนี้ก็คือ search แบบ real time มาก
ๆเออเป็นไงบ้างฮะกับการได้ดูน้องนายเล่น MV ครั้งแรกผมขอถามทุกคนหน่อย
ๆไกลอ่ะแบบที่บอกคือมันไม่ได้สัมผัสถึงความน่ารักของน้องอ่ะมันนึกออกไหม
ไกล อืม
คือเรามองไกลๆคือเราก็เห็นแหละเพราะว่าเราเห็นน้องมา6-7 ปีแล้วนึกออกไหม
อืม
แต่ก็เออมันก็ไม่ได้มีซีนที่อ๋อแบบอ่ะในระยะ
เออ
close up หรือระยะแบบครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบฟูฟูแบบระยะเนี้ยมันคือประมาณเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าใช้กล้องอ่ะ
อืม ก็ร้อยอ่ะร้อยขึ้นอ่ะ
ก็ร้อยบวกอยู่
เออมันไกลอ่ะในความรู้สึกคือมันแอบไกลไปหน่อย
ก็ประมาณ70-200ได้
อืม
เออ
เออประมาณนั้นอ่ะเออ70-200คือ
เออ ช็อตใกล้สุดอ่ะน่าจะคือตรงที่มันเป็นสนาม
ตรงสะพาน
ไอไอไอไม่ตรงน้ำอ่ะไอตรงที่มันเป็นหญ้าเออเออไม่ไอตรงสะพานอ่ะเห็นหันหลังไงแต่ที่แบบ
ไม่แต่ตรงสะพานอ่ะที่พระเอกเต้นโอนิกิริไง
อ๋อเอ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 ออันเนี้ยใกล้สุดละ
เอออันนั้นใกล้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเออได้ดูแล้วเขาได้มีผลงานเป็นนางเอก
เออ
MV แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นเขาเป็นนางเอก MV นะฮะ
หวังว่าจะเป็น เขาเรียกว่าหวังว่าจะเป็นใบเบิกทางในงานต่อๆไป
ใช่
ใช่
แต่รุ่นสองนี่คือเหมาเอ็มวี
รุ่นสองนี่เหมาเอ็มวีเยอะมากตอนนี้
รัวๆเลยนะ
เยอะมากเยอะมากจริง
สิบกว่าตัวละมั้งรวมถ้ารวมทุกเมมอะรวมทุกเมมในรุ่นสองอะเป็น ตัวแล้วอะ MV อะ
อืมเยอะมาก
ๆใช่ก็ใครวะตั้งแต่
โอ้อย่าไล่เลย
ฟอนต์
ไปไล่เลย
<laughs> อย่าไล่เลย
ฟอนต์ประมาณสามสี่ตัวมั้ง
เยอะมากอะ แพนด้
ฟอนต์สามสี่
บางคนบางคน
า
ตัววีสอง
เหมาไปสามสี่ MV แล้ว
เออนิกกี้สอง
เออฟอนต์นี่สามตัวเลย
เออ
วีสอง
แค่เนี้ยก็หกเจ็ดหกเจ็ดแล้วขมิ้นอีกแพนด้าอีกละตาอีก
เออ เออ ล่าสุดก็น้องนาย
ก็มาน้องนายอีกเนี่ยเป็นสิบแล้วเนี่ย
เออ
นับแค่นี้ก็สิบแล้วยังไม่ได้รวมแบบคนอื่นๆอีกนะ
ใช่คือเหมาเหมาจริงๆรุ่นนี้นี่เหมา
นี่มี
MV จริงก็ดีฮะได้เห็นนาทีเพราะว่าเป็นสิ่งที่รอดูมานานเหมือนกันว่าเมื่อไหร่น้องนายจะได้เล่น
อืม อืม
MV เพลงสักที
ที่ ถ้านับอดีตด้วยมีแบบจูน่งจูเน่มีอะไรอีกนะก็
อู้เยอะแยะ
เออก็แบบแบมบงแบมบูได้เล่นไหมไม่แน่ใจ
อืมไม่เคยเห็นนะ
เออ
หรือว่าถ้ามีก็แปะมา
อืมเป็นรุ่นกวาด MV อ่ะเป็นรุ่นกวาดการเป็นสะสมแข่งกันอ่ะใครใคร
เออ เออใครเล่นเยอะกว่า
เออหลังจากโชว์ไอดอลใครได้เป็นนางเอก MV เยอะสุด
จัดครบรอบ1 ปีชิงถ้วยนางเอก MV ยอดเยี่ยมเนี่ย
เออ
เออ
อะไรประมาณนั้น
โอเคแหละก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวเพราะว่าผมอยากทำเองแหละไม่มีอะไรหรอก
ผมอยากมาอวยน้องนายไหนคุณอยากจะอวยอะไรอีกคุณพูดมาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ให้
อ๋อผมน่ารักครับอ้อแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะว่าเดี๋ยวจะมีคาเฟ่นะคะเดี๋ยวให้เสือแปะ ที่นี่ไปด้วยนะครับ
จะแปะอะไรข้อมูลยังไม่ส่งมาเลยส่งมาก่อน
เออข้อมูลอ่ะวันที่อะไรคาเฟ่อะไรวันไหนยังไงคาเฟ่
ไม่ส่งมาสักอย่าง
ได้เดี๋ยวแปะให้นะคะว่าคาเฟ่จัดที่ไหนอะไรยังไงนะฮะเพราะว่าผมก็
ใคร คาเฟ่ใคร
ครับ
เพิ่งทราบข่าวเหมือนกันคาเฟ่น้องนายสิครับ
วันคาเฟ่เนื่องในโอกาสอะไร
วันเกิดครับเดือนหน้าครับ
น้องเกิดวันที่เท่าไหร่
ก็พูดอยู่ว่าวันเกิดน้องนะคะคาเฟ่วันเกิดน้องวันที่11พฤศจิกาครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วจัดคาเฟ่คือวัน11เลยไหมตรงวันไหมหรือว่า
อ่าใช่ครับวันที่11จัดวันเกิดเลยก็ผมไปจัดวันอาทิตย์อยู่แล้วไปจัดคาเฟ่กันหนึ่งวันแล้วก็น่าจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เลย
เออ
สถานที่ที่ไหนฮะ
ให้แปะ detail ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวกู
แล้วก็ให้มันพูด
ถาม
ไปแปะ
มาก่อน
ตะครบเลย
ให้เขาพูดให้เขาพูด
จะได้ดูว่าไงว่าเอ้ยจำได้หรือเปล่าว่าเราใส่ใจหรือเปล่า
ไม่กูเพิ่งได้ข้อมูลมากูก็เลยแบบเออโปรโมทเลยยังไม่ได้อ่านอะไรเลยเนี่ยตัดใช้นะไอสัตว์ตัดใช้นะเนี่ย
เออ
เออตัดออกตัดออกออกอากาศ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับก็เข้าไปได้แล้วก็ตอนนี้ยังมีโปรเจกต์วันเกิดของน้องนายอยู่นะครับร่วมสมทบทุนได้นะครับ
ครับป๋าขึ้นเอาน้องนายขึ้นบิลบอร์ดนะฮะตอนนี้สิ
ไม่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  อันนี้เป็นโปรเจกต์ ทำคาเฟ่นี่แหละของน้องนายเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแปะรายละเอียดไว้ให้ครับผม
ก็นั่นแหละครับความรู้สึกโดยรวมของการดู MV ครั้งนี้ก็อย่างที่หลายๆคนบอกเสียดายนิดนึงตรงที่ไม่มีช็อตที่เราได้เห็นความน่ารักของน้องนายใกล้ๆเนาะมันคือช็อตได้เห็นระยะไกลแต่คิดว่า
อืม
ถ้าเกิดทางวงถ่ายไว้อะก็อยากจะให้แบบมีลงคลิปแบบน้องนายที่แบบ
มีเดซิ่งอะไรอย่างงี้ล่ะ
behind the scene อะไรอย่างเงี้ยที่แบบได้เห็นน้องนาย ในมุมที่แบบใกล้กว่านี้ในมุมที่แบบเหมือนแบบถ้าสมมติเราจะเล่นกับไอ้มุมกล้องอะผมคิดว่าเขาน่าจะมีถ่ายไว้หลายๆหลายๆหลายๆฉากเพราะว่าอันนี้แบบมันดูแบบ มันกว้างเหลือเกิน
อืม
ใช่ก็จริง
เพราะอย่างในรูปโปรโมทใดๆมันก็มีรูปที่แบบเป็นมุมอื่นๆเนาะก็คิดว่าน่าจะมีให้ดูในภายหลัง
ใช่แล้วนะจ๊ะ
เออ
แล้วแต่ช่วงนี้คุณบ๊วยหายไปไหนมานานครับเนี่ยไม่ค่อยมาเลยเนี่ยคลิปหลังๆเนี่ยเราติดงานนอนกันหมด
อืมใช่เวลาที่คุณเรียกมาผมนอนตลอดนะพักผ่อนไม่เพียงพอครับช่วงนี้
ถ้าแบบใครสงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไมคนหายช่วงนี้คนมาไม่ค่อยเยอะติดงานนะฮะพี่แพนนี่ก็เลิกประชุมประมาณ
ติด
4 ทุ่มทุกวันเลยช่วงนี้
ติดภารกิจ
ใครเป็นแฟนคลับพี่แพนก็รอไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวรอวันไหนว่างๆเดี๋ยวชวนเขากลับมา
ฟ้าเหรอ
น่าจะประมาณนี้นะสำหรับเพลง
น่าจะประมาณนี้ครับ
ถ้าเธอไม่เข้ามา
ใช่
ใช่ถ้าเธอไม่เข้ามา
Figure
Fickle
Fickle
Fickle Fickle
Fickle Fickle
Fickle นะครับ
ของวงของน้องๆวง Methane นะฮะ
Methane นะที่ไม่ใช่การเรือนกระจกนะครับผม
สาม ครับผมก็ใครอยากติดตามผลงานสามารถไปติดตามได้ทางทั้งเพจ
<laughs>
Facebook IG TikTok นะฮะของวง Methane ได้เลยนะครับ
แล้วก็ YouTube ของเขาก็มีเหมือนกันใช่แล้ว
ใช่
ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ก็เราก็ไปอ่านทุกคอมเมนต์แหละนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องวรชช วันนี้จากกันแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า หรือใครจะมาเล่น MV น้องคนไหนจะมาเล่น MV หรืออยากให้เราทำอะไรก็บอกกันได้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ